ใช่ครับ
นี่ป้อมเนี่ย
น้ำแข็งอุ้ย
อืม
ตายเยี่ยมเขียด น้ำแข็งอุ้ยความตานี่ผม
เออเออ
เออ ไปแอร์ดรอปทันทีกันบาง มีวงวัว เอ้า
อีข้างหลัง
ตกใจแบบ โอ้ระวัง เขาลง
เบิดแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
แม่นนะเราเนี่ย
เหลือตัวเดียวตัวนี้ ไม่จ่ายแค่ แต่ว่าไอ้ว่าเนี่ยสำคัญ ติดตั้งเข้าไปยังไง
เบิดเลยดิไอ้บ่
บ่มีคือกันศพนี่ เติมความแล้วไหมล่ะอันนี้ทางเลื่อนบ่
อุ้ยเป็นไงเป็นไง
เกือบมีไอ้ว่าความ
ขอลง
อือ
อุ้ยปืนอย่างวะนั่น
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย บาเลียดใช่ปะ โอ้ได้เสียงเดียวกัน
หรือบ่มี
ตอน โบเลียนเขามาโดดว่องบีบได้ยิ่งเลยตัวนี้
ทีมเบิร์ก อยู่ในวงหมดนี่เปลี่ยนว่าอยู่เลยนั่น
รับต้นรับต้น
เดี๋ยวไปชิ้นยังไงให้
มันกันเกิน นี่ระเบิดด้วยกัน ก็หวาดดอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ระวัง เดี๋ยวแค่มุมนี่อู้ เขาว่าอู้กำลังอยู่หอด
ไอ้สัส
วีดีวีดี
เติมเลือดเดียวอะ
มันไม่ปืนบวกอ่ะไอ้ว่ามันไม่ปืนบวก
ไม่มีน้ำแข็ง
ระเบิด
ไม่มีน้ำแข็งสิ อ่ะมันก็เบิดที่กันแล้ววะ วงบีบมาหาบัวตัวนี้
ยาว่ะมันไม่ปืนบวกหรอกบัวแค่มันใจเลยมันไม่มี
แล่นออกมาแล้ว แม่น อู้ลูกซองลูกซอง
เอามีว่ะ เอาโอเคเดี๋ยว ฮักปืน
เอ้าไม่มีน้ำแข็ง
สวย
ตาย
อุ้ย